วันที่ 11 กันยายน พ.ศ. 2566 เวลา 8:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี เข้าร่วมพิธีบวงสรวง พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 ณ บริเวณอุทยานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระนครคีรี โดยมีนายณัฐชัย นำพูนสุขสันต์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเป็นประธาน ต่อมาเวลา 13 นาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงาน ดำเนินการตรวจกำกับดูแลความปลอดภัยในการทำงาน ณ โครงการก่อสร้างระบบส่งน้ำพร้อมอาคาร อ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจัน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดเพชรบุรี วันที่ 13 กันยายน พ.ศ. 2566 เวลา 7 นาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน ร่วมโครงการสภากาแฟยามเช้า จังหวัดเพชรบุรี ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี โดยมีนายณัฐชัย นำพูนสุขสันต์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเป็นประธาน ต่อมาเวลา 10 นาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดเพชรบุรี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ครั้งที่ 11/2566 ณ ห้องประชุมชั้น 3 สำนักงานแรงงานจังหวัดเพชรบุรี วันที่ 14 กันยายน พ.ศ. 2566 เวลา 10:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมการออกกำลังกาย และกีฬาเพื่อมวลชน ประจำปี 2566 ณ ยิมเนเซียมมหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตสารสนเทศเพชรบุรี โดยมีนางวันเพ็ญ มังศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเป็นประธาน วันที่ 15 กันยายน พ.ศ. 2566 เวลา 10:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงาน ร่วมกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าตรวจปัสสาวะค้นหาผู้เสพผู้ติดยาเสพติดในสถานประกอบกิจการ เพื่อรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ณ บริษัทเพชรบุรีเวชกิจจำกัด โรงพยาบาลมหาชัยเพชรรัตน์